ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่งานของน้องอ๊อฟดอกฟ้าอาสยามนะคะเจอศิลปินนะคะเรียกว่าเน็ตไอดอลมากมายเลยค่ะทาง TikTok Facebook YouTube ที่เราแลกกันเป็นประจำประจำแล้ววันนี้เขาก็มาเจอกันแล้วแล้วอะไรนะตีรำละ
ตีรำลารอเบีย
นี่รอเบีย
ใช่แล้วรอเบียก็จะสวยๆ
ชอบที่ปะนะใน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 เด็ก
ชอบรอบกัน
ชอบรอบตีกันทั้งวัน
ปั่นปั่นจักรยานแล้วก็เท
แล้วก็เตะเทกัน
เออเออเออ
รอเบียทำไมวันนี้ไม่ใส่พี่พกผ้ามาลูก
ให้ตีรำลาเรียกรอเบียไหนใหม่เลยนี่
รอเบียรอเบียไม่พกไม่ไม่พกผ้ามาลูกวันนี้
ไม่
ไม่เลยแกนี่ลูกลูกเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหม แต่ในคลิปหนูเป็นผู้หญิงนะ นี่เข้าใจไหมเข้าใจผิดกันมันแทบเลยก็เขาว่าว่าโรเบียไอ้ไอ้และตีลำละเป็นผู้หญิง
อ๋อ
จริงๆนะเสียงเหมือนผู้หญิงเลย
ไม่ใช่ผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้หญิงแต่ตัวแล้วรอเบียก็ไม่ใช่ผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้หญิงค่ะ
ค่ะมีมีใครนะคะโอ้ไม่มีใคร
มีใครมีใคร
กา
ไม่ต้องเอาออกมาเนาะ
และและไม่ออมไม่ออมเราแรงตรงแรงตรงอ่าสัมภาษณ์น้องอ่าตีรำลาก่อน วันนี้ได้เจอตัวจริงนะคะเราแลกกันแต่ในคลิปกาพี่น้อง
ร้องเพลงได้
ร้องเพลงสักนิดนะลูกอยากฟังสักแตดนี่ลูกอะ
เอาตอนลูกเอา
สตอบ้านฉันเหมือนกันไหมเคยสตอรี่สตอบ้านพี่
โอ้เต้นดีกว่า
สุดยอดแล้วเมื่อกี้มีเงาอะไรมันเงาอะไรบ้าน
ไอ้นะ
มันมีเงาอะไรเดินบ้าน
มันมีเงาอะไรเดินผ่านเยอะเยอะ
คนหมากะเขาเดินเขาไปตันแล่อ้าวมาพูดถึงรอเบียร์มังรอเบียร์ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง เราจะแล่งไปเราก็เต้นไป
ผลงานก็คืออ่าส่วนมากจะเป็นการทำคลิปใน TikTok มากกว่า
ทำคลิปใน TikTok
ใช่แล้วก็เปิดร้านอาหารด้วยส่วนตัว
อยู่ที่ไหนลูก
โยเดสตูลเปิดร้านอาหารเป็นค่ายแฟรนไชส์ตอนนี้มีเอ่อมีเอ่อสงขลานครเอ่อสุราษฎร์ปัตตานีแล้วก็ตอนสตูลเป็นของตัวเอง
โอ้สุดยอด
ชื่อร้านว่าสโตยคาเฟ่
โอ้
ขายของขออนุญาตขายของนิดนึงนะ
ค่าโฆษณาส่งรอยกันนี้ ทำหน้าลิงก็ทำหน้าลิงไง เออ
เฮ้เฮ้เฮ้นี่ทำหน้าลิงไหม
ลาเบียอะไรนะตีลำละตีลำละทำหน้าลิงกันลูก
ทำหน้าลิงดู
ต้องใจโอเคพี่เป็นศิลปินตลกนะคะเป็นดีเจฝากติดตามผลงานพี่ด้วยนะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มไปกดติดตาม
โอเค
นะตามช่องนี้เลยลูก
โอเคดีเจต้นน้ำ
เชิญยิ้ม เอาเต้นโชว์แล้ว
เต้นเดี๋ยว
ผู้บายอยู่คนเดียวสวัสดี โอเคขอบคุณน้องๆกันค่ะขอบคุณค่ะ